โหราศาสตร์น่ารู้นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอธิบายถึงดาวพระเกตุกับดาวพระราหูนะมีหลักเทวกำเนิดนะครับที่มีสมัยหนึ่งเนี่ย มีการสร้างเมืองนะมีการสร้างเมืองนะก็มีดาวพฤหัสมีดาวอังคารมีดาวอาทิตย์นะ ก็ชวนกันมาสร้างเมืองมีดาวพระเสาร์ด้วยมาชวนกันสร้างเมืองนะแล้วก็ไปชวนราหูแต่ราหูเนี่ยไม่ยอมสร้างนะไม่ยอมมาสร้างเมืองนะคนอื่นก็ไม่ได้สนใจก็ช่วยกันสร้างกันไปพอสร้างเสร็จปุ๊บปรากฏว่าราหูก็มาแอบ กินน้ำอมฤตนะโดยที่ทุกคนเขาสร้างกันเขาก็ไม่พอใจนะก็เกิดการทะเลาะกันนะ ราหูก็ไปทะเลาะกับพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์ตอนนั้นคือพญาครุฑก็สู้กันนะสู้กันแล้วก็สู้ไม่ได้นะพญาครุฑแพ้ก็หนีนะหนีไปบอกพระอินทร์ซึ่งเป็นดาวพฤหัสนะ พระอินทร์ก็เลยขว้างจักรไปตัดตัวของราหูไปตัดท่อนกลางเลยนะท่อนบนดื่มน้ำอมฤตไปแล้วก็เลยมีชีวิตอยู่ไม่ตายแต่ท่อนล่างนี่แหละ คือดาวพระเกตุคือตายเป็นจิตวิญญาณไปนะฉะนั้นราหูกับดาวพระเกตุเนี่ย ถ้ามารวมร่างกันเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหจะมีฤทธิ์มากนะจะมีฤทธิ์มากแล้วในตามตำนานเนี่ยนะก็คือท่อนบนเป็นราหูท่อนล่างเป็นพระเกตุนะดาวพระเกตุก็แยกกันไปเนี่ยแยกเป็นสองท่อนแบบนี้แต่ขณะที่ ถ้ารวมร่างเนี่ยราหูเขาจะมีฤทธิ์มากนะแพ้อย่างเดียวคือดาวพฤหัสนะที่เหลือชนะหมดเลยนะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะตั้งแต่วันที่26กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะจนถึง21เมษายนเนี่ย ดาวพระเกตุจะมีการย้ายราศีแล้วเข้าไปรวมกับราหูที่ราศีมีนเนี่ยแล้วการรวมเข้าไปเนี่ยนะ จะเกิดฤทธิ์ของราหูแบบเต็มกำลัง หนังสือบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่เป็นบทสวดมนต์สำหรับสายมูเตลูโดยเฉพาะมีทั้งมนต์พระปริตรและมนต์คาถาเสกสรรเป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏิจักรวาลชอบฟังที่สุดมีพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขเมื่อได้สวดแล้วกลับมีรัศมีกายต่ออายุไขที่เป็นทิพย์ยืนยาวถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเป็นบทสวดสำหรับแก้เคราะห์ต่ออายุไขใครที่มีทุกข์หนักชีวิตติดขัดเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายทำอะไรไม่ขึ้นมีอุปสรรคในชีวิตเยอะศัตรูปองร้ายปัญหาคดีความปัญหาจากเคราะห์กรรมต่างๆในหนังสือสวดมนต์นี้มี QR code ให้สแกนฟังเสียงสวดนำและสวดตามมีทั้งบทสั้นและบทยาวตามเวลาที่เราสะดวกถ้ายังไม่ได้สวดสแกนเปิดเสียงสวดให้เป็นมงคลทั่วบริเวณหากใครป่วยหนักสวดไม่ไหวก็สแกนเสียงสวดเปิดให้เป็นมงคลแก้เคราะห์อานิสงส์เหนือประมาณพร้อมพิธีกรรมที่สำคัญเสริมดวงเร่งให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนามีขั้นตอนการเตรียมเครื่องบวงสรวงมีบทพูดขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอถอดถอนศัลยกรรมด้วยวิธีการที่ถูกต้องสัมฤทธิ์ผลวิธีอุทิศบุญที่ถูกต้องวิธีกรวดน้ำวิธีเบิกบุญมาใช้แก้ปัญหาการทำเทวตาพีการลาพระพุทธภูมิเพื่อเสริมดวงให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง หนังสือสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงสืบชะตาใหญ่ หนังสือมงคลที่ควรมีทุกบ้าน ของขวัญอันล้ำค่าทรงคุณค่าแก่ผู้รับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Line @OpenDown นะฉะนั้นใครที่กลัวราหู เคยได้ยินไหมราหูเข้าเนี่ยนะคือดาวราหูเนี่ยนะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการมัวเมาลุ่มหลง นะและจัดเป็นดาวบาปเคราะห์นะในทางโหราศาสตร์เนี่ยจัดเป็นดาวบาปเคราะห์แล้วก็จะส่งผลแรงส่งผลแบบชนิดที่ว่าจากเศรษฐีกลายเป็นยาจกก็ได้นะหรือจากถ้าเป็นด้านดีนะด้านเสียกว่าด้านเสียเนี่ยก็ทำให้เกิดความหลงผิดผิดพลาดเสียหายตัดสินใจผิดนะจิตใจใหญ่เกินไปนะทุ่มเทเกินไปมากไปจนเสียหายเช่นมีคนให้ลงทุนก็โอ้โหลงทุนใหญ่เลยหรือเป็นนักธุรกิจอยู่กับไปสต็อกของเยอะแยะเลยสต็อกจนขายไม่ออกอย่างเงี้ยไม่ทันขายอะไรเงี้ยนะนั่นคือความที่เป็นราหูราหูจะทำให้ใจใหญ่นะจะทำให้มัวเมาให้ลุ่มหลงให้ประมาทเนี่ยนะนี่คือข้อเสียของราหูนะฉะนั้นพอราหูมีฤทธิ์มากระวังกันให้ดีนะโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะ มีน กันนะมีนกับกันนะ แล้วก็กุมนะกุมนะ มังกรเนี่ยสี่ลัคนานี้ นะพฤษภอีกอันหนึ่งห้าลัคนาเนี่ยระวังให้ดีนะมันจะเกิดความมัวเมาลุ่มหลงมันจะเกิดความผิดพลาดได้นะอันนี้ข้อเสียนะแต่ถ้าเป็นด้านดีด้านดีเป็นยังไง ราหูก็จะส่งกำลังแบบใจใหญ่ให้คุณเวลาให้คุณนี่ให้แบบชนิดที่ว่าจากยาจกกลายเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนี่มันได้ขนาดนั้นเลยนะเวลาให้คุณก็จะให้ความฉลาดปราดเปรื่องนะให้ความคิดให้ไหวพริบปฏิภาณให้ทุกอย่างให้ connection นะมีทางออกมี connection มีช่องทางมีวิธีการไหลเข้ามาชนิดที่ว่าตั้งรับไม่ทันแบบที่อยู่ดีขายดีขึ้นมาแบบดังชั่วข้ามคืนของไม่พอขายอะไรประมาณนี้เลยนะหรือใครทำออนไลน์ก็ดังข้ามคืนขนาดนั้นเลยนะดังข้ามคืนไปเลยเนี่ยฉะนั้นราหูเนี่ย ตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์จนถึง 21 เมษายนประมาณ 2 เดือนนะ58 วันเนี่ย จะมีกำลังสูงสุดมีกำลังสูงสุดนะด้วยเหตุที่เกิดการรวมร่างเดิมที่เคยถูกขว้างจักรตัดแล้วขาด2ท่อนไปนะแต่คราวนี้และในธรรมดาแล้วในทางโหราศาสตร์ดาวพระเกตุอาจารย์ก็พูดอยู่เป็นประจำว่าดาวพระเกตุคือตัวเร่งปฏิกิริยานะตัวเร่งปฏิกิริยาจำได้ไหมอาจารย์พูดเป็นประจำคราวนี้ในหลักเทวกำเนิดก็เกิดการรวมร่างนะให้มีฤทธิ์มากในหลักโหราศาสตร์ก็คือดาวเกตก็เข้าไปเร่งปฏิกิริยาราหูอีกนะฉะนั้นฤทธิ์ของราหูเนี่ยจะทวีกำลังขึ้นนะมหาศาลเลยนะฉะนั้นใครที่อาจารย์บอกไป5ลัคนาต้องระวัง ต้องเตรียมการ ใครผิดศีล ใครผิดศีลนะเละแน่ๆจากยาจกจากมหาเศรษฐีกลายเป็นยาจกจากชีวิตจะดีจะดีนะคราวนี้ตกเลยล่วงเละหนักหนักทุกด้านบางคนโดนคดีความบางคนโอ้โหมีปัญหาระวังให้ดีนะจังหวะที่ราหูมีฤทธิ์มากเนี่ยเป็นเกณฑ์ดาวบาปเคราะห์ที่จะมีกำลังรุนแรง2 เดือนเต็มๆ2 เดือนเลยนะห้ามผิดศีลใครผิดศีลนี่เน่าแน่ๆเสียหายแน่นอนนะใครอยู่ในศีล จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองและนะโดยเฉพาะ5ลัคนาที่อาจารย์พูดไปนะ กัน มีน กุม มังกรพฤษภ5ลัคนานี้ แนะนำเลยว่าให้เดินทางแสวงบุญจำเอาไว้นะ ให้เดินทางแสวงบุญเพราะดาวเกตเนี่ยเป็นเรื่องของแรงครูกำลังครูนะจะสยบฤทธิ์ราหูนะคือเราต้องมีอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็อธิษฐานแรงครูกำลังครูคุ้มครองไปด้วยนะอันนี้จะช่วยได้นะเพราะว่าพอเกตเข้าร่วมราหูและจะแรงสูงสุดนะ แรงสูงสุดวันที่15มีนาคมถึง12เมษายนอันนี้แรงสูงสุดนะตั้งแต่26นี่แรงแล้วนะแรงแรงไปเรื่อยๆพอเข้าวันที่15มีนาเข้าไปนี่นะโอ้โห ระเบิดเลยนะถึง12เมษายนนะประมาณ1เดือนที่จะแรงแรงที่สุดเนื่องจากว่ามีดาวอาทิตย์เข้าไปอีกดาวอาทิตย์ส่งพลังงานให้อีกโอ้โหมันจะระเบิดเลยแตกกระจายได้เลยนะฉะนั้น เป็นช่วงเวลาที่ ควรถือศีลปฏิบัติธรรมนะเข้ากรรมฐานได้ยิ่งดีนะซึ่งตรงนี้นะอาจารย์ก็แนะนำทุกคนเอาไว้แล้วกันนะครับใครที่อยากจะปฏิบัติด้วยนะอาจารย์จะเปิดคอร์สเนี่ยเอาวันที่10มีนานะตั้งแต่เช้าจดเย็นเย็นก็สวดมนต์กันต่อนะเย็นก็มีลาพระพุทธภูมิพอดีนะใครสนใจก็รีบลงทะเบียนมานะจะเปิดสอนนะเพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนเรียกร้องอยากจะฝึกฝนไม่ต้องรอสถานที่แล้วมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะใครอยากปฏิบัตินะเช้าจดเย็นนะแล้วเย็นก็เป็นพิธีสวดมนต์สืบชะตาใหญ่แล้วก็ลาพระพุทธภูมินะ10 มีนานะก็ลงทะเบียนมาก่อนอาจารย์จะได้ดูว่าสถานที่มันเพียงพอขนาดไหนนะ เพราะสถานที่ก็คับแคบรับไม่ได้เยอะนะรับไม่ได้เยอะแต่จะเตรียมเอาไว้เพื่ออะไรให้ทุกคนเนี่ยได้มีแนวทางในการฝึกฝนปฏิบัตินะพอมีแนวทางในการฝึกฝนปฏิบัติ ก็ไปหลบฤทธิ์ราหูได้นะ ช่วงมีนาเนี่ยนะ พอดาวอาทิตย์เข้าไปเนี่ยโอ้โหชาวมีนชาวกันบางคนต้องเดินทางต่างประเทศเลยนะต้องเดินทางไกลต้องเปลี่ยนที่อยู่ต้องอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้อาจารย์ทำคลิปมาเรียบร้อยนะใครอยากรู้ว่าแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรเมื่อราหูมีกำลังมากนะมีฤทธิ์มากเนี่ยนะในช่วง2เดือนเนี่ยนะก็ไปติดตามชมในช่องได้นะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown